สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่224นะครับ224นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200บาทนะครับ200บาททุกรายการนะครับกล่องเดิมก็มีนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ084 9037 676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ นี่นะครับสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับเก่านะครับ200บาทนะครับนี่ครับมีมวลสารนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นพระรอดนะครับนี่ครับ เป็นพระรอดเก่านะครับ เป็นพระเนื้อดินครับหมายเลข2นะครับ พระรอดเนื้อดินเก่านะครับ200บาทนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ ปี24นะครับหลังมีโรยแร่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข3นะครับ หมายเลข4ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับเป็นเนื้อว่านนะครับ หลังมีโรยแร่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดเนื้อว่านนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับมีหูในตัวนะครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปี12นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจันโตนะครับ หลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับ กิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนนะครับเนี่ย หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เลื่อนธรรมศักดิ์นะครับปี36นะครับ เงินปากก้านะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นพระคำหมากนะครับ วัดท่าซุงนะครับ พระคำหมากวัดท่าซุงนะครับ11นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ12นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ปี22นะครับ หมายเลข14นะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ทองผสมนะครับ15นะครับเป็นเสมาหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมนะครับ ปี18นะครับ วัดถ้ำผาป่องนะครับ สายกรรมฐานนะครับ17นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ18เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ19นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ อาจารย์นองนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินเทวดานะครับ หลังจานมือนะครับ หลวงพ่ออินเทวดานะครับ หลังจานมือนะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ พ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะครับ สภาพใช้นะครับ22นะครับเป็นพระนางพญานะครับ นางพญาอกนูนะครับหมายเลข22นะครับ หมายเลข23นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หล่อโบราณนะครับรูปคล้ายๆน้ำเต้านะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับด้านบนนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นพระปิดตา แร่บางไผ่นะครับ25นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับสองหน้านะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับสองหน้านะครับ26นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อฝาบาทนะครับ ปี14นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี14นะครับเนื้อฝาบาทนะครับ27นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหยอดนะครับ เหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับเนี่ยครับ เหรียญปากก้านะครับ ปี35นะครับ อยู่ในซองเดิมเลยนะครับหลวงพ่อหยอดนะครับสวยนะครับดอกโค้ดนะครับ28เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับ ปี35นะครับ เรามี81นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะ ปี35นะครับติดจีวรหลวงพ่อนะครับมีจีวรหลวงพ่อมาด้วยนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงทาทองนะครับ200 บาทนะครับปี35ทันหลวงพ่อปลุกเสกครับ29นะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรนะครับปี38นะครับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับปี38เนื้อนวะนะครับออกเขียวเลยนะครับ ตอกโค้ดนะครับอุดกิ่งนะครับ กิ่งนเรศวรนะครับ เนื้อนวะนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข30เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณเสาห้าครับ นี่ครับ มีตะกรุดเงินนะครับนี่ครับปิดตาหลวงพ่อคูณเสาห้านะครับ ตะกรุดเงินนะครับนี่ครับสภาพเดิมๆนี่นะครับอยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับ200 บาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะ0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ